เสียงธรรมยามอรุณ วันจันทร์ที่ 5 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เช้านี้ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม หทัยนเรศ หาดใหญ่ สงขลา เป็นโอกาสที่กลับมา เติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต จิตคือธาตุแห่งชีวิต อันว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นต้นธาตุ เป็นต้นธรรม เป็นธรรมธาตุ ซึ่งมีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดมา และก็ตลอดไป จะเรียกว่าเกิดก็ไม่ได้ จะเรียกว่าสลายไปก็ไม่ได้ จึงเป็นต้นธาตุต้นธรรม ธรรมทั้งหลายถ้าไม่มีจิตก็ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น ทั้งหมดที่พูดเพราะมีจิตตั้งต้นขึ้นมาก่อน ถ้าไม่มีจิต ก็แม้แต่การพูดนี้ก็มีขึ้นไม่ได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าจิตนั้นเป็นธรรมธาตุตั้งต้นของธรรม มโนปุพพังคมาธัมมา ธรรมทั้งหลายมีจิตเป็นหัวหน้า มีจุดตั้งต้น ธรรมทั้งหลายหมายถึงสังขาร ซึ่งปรากฏได้ สลายไปได้ตามเหตุปัจจัย และก็มีสิ่งที่ชื่อว่าเป็นเบสเป็นฐานให้สังขารทั้งหลายปรากฏ นั่นก็คือจิต จิตเป็นธาตุตั้งต้น ก่อนมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งปรากฏ ก็มีจิตนั่นแหละตั้งต้น มีจิตอยู่ก่อน ชื่อว่าเป็นประธานหรือเป็นหัวหน้า มีจิตเป็นประธานเป็นหัวหน้าของธรรมทั้งหลาย ถ้าไม่มีจิตธรรมทั้งหลายก็ปรากฏไม่ได้ สิ่งที่เรียกว่า สังขาร ก็คือมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา ยังให้เกิด แล้วเมื่อเหตุปัจจัยทั้งหลายสลายไป สิ่งที่เกิดทั้งหมดทั้งสิ้น ก็สลายหายไปด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นจิตเป็นธาตุตั้งต้น เท่ากับจิตนั้นมีส่วนแห่งการปรากฏ อันสำคัญ หรือเป็นทั้งหมดก็ว่าได้ จิตนั้นเป็นทั้งหมดของการเกิด จิตไม่รู้แจ้งความเป็นจริง จึงมีเครื่องมือในการเรียนรู้ เครื่องมือในการเรียนรู้ของจิตก็คือนามธาตุรูปธาตุ หรือก็คือสังขารที่กล่าวไปแล้วนั้น เพราะฉะนั้นจิตที่ว่านี้นอกจากเป็นธรรมธาตุแล้วก็เป็นธาตุรู้ แต่ธาตุรู้นี้เป็นธาตุรู้ที่ยังหลับ เรียกว่ารู้แบบหลับ คือรู้ไม่แจ้ง รู้แบบไม่ตื่น เพราะนั้น เพราะความไม่รู้แจ้งนี้ จิตก็อาศัยการเรียนรู้ อาศัยการศึกษา เหมือนเด็กน้อย เด็กน้อยนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ เรียกว่ายังคิดร้ายให้โทษกับผู้ใดไม่ได้ เป็นความบริสุทธิ์ แต่ว่าเด็กน้อยนี้ยังไม่รู้แจ้งเรื่องราวของโลกต่างๆ จึงต้องอาศัยการเรียนรู้ การเติมองค์ปัญญาวิชาต่างๆ พ่อแม่ก็ส่งลูกไปศึกษาหาความรู้ หรือให้ได้ประสบพบเจอกับความเป็นจริง เปรียบเหมือนเจ้าชาย ผู้มีอำนาจที่จะครองบ้านเมืองในกาลต่อไป แต่เพราะวิชาความรู้ของเจ้าชายยังไม่สมบูรณ์ พระบิดาจึงส่งพระโอรสคือเจ้าชายไปศึกษาวิชา ยังเมืองตักกศิลาเป็นแหล่งเรียนรู้ความจริง เป็นที่มีวิชาการต่างๆมากมาย ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ เมื่อเจ้าชายออกจากเวียงวัง เพราะต้องการศึกษาความเป็นจริง ศึกษาความรู้ต่างๆ เมื่อเรียนรู้จนจบ แจ่มแจ้ง หมดภูมิรู้ของอาจารย์ทั้งหลาย เจ้าชายก็ถึงเวลากลับคืนสู่บ้านเมือง เพื่อปกครองบ้านเมืองสืบต่อไป ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเจ้าชายเป็นผู้ที่พร้อมที่จะปกครองบ้านเมือง แต่ไม่มีวิชาความรู้ที่จะบริหารบ้านเมืองหรือประเทศนั้นได้ จึงต้องออกแสวงหาวิชาความรู้ เมื่อเรียนรู้จนจบครบถ้วนแล้วก็คืนกลับสู่บ้านเมืองดังเดิม จิตนี้ก็เช่นเดียวกัน จิตนี้เพราะไม่รู้แจ้งเรื่องราวต่างๆ ที่ควรรู้ควรทราบ หรือไม่รู้แจ้งธรรมทั้งหมด จึงสร้างเครื่องมือออกมาศึกษา อาศัยนามธาตุรูปธาตุในการเรียนรู้ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นที่อาศัยในการศึกษา ในการเรียนรู้ แต่เป็นเพราะความไม่รู้อย่างครบถ้วน จึงไหลหลงไปกับเครื่องมือที่อาศัย มีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่กล่าวแล้ว ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นที่เกิดของนามธาตุรูปธาตุ นามธาตุรูปธาตุทั้งหมด ไม่ได้เกิดที่ใด ก็เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นที่ก่อเกิดของสังขารทั้งหลาย หรือขันธ์ห้าก็ได้ หรือนามธาตุรูปธาตุก็เรียก เพราะนั้นจะเรียกชื่ออะไรก็ถูกหมด แต่ตัวแท้ก็คือสังขาร มีความเกิดได้ดับได้ ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้น ไม่มี ไม่มีไม่เป็นอะไร ก็เป็นแค่ธาตุ เพราะมีเหตุปัจจัยก็ก่อให้เกิด ทั้งหมดทั้งสิ้น และถามว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดจากที่ใด ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีธรรมธาตุนั่นแหละตั้งต้น เพราะนั้นทุกความปรากฏแห่งธรรม ก็คือตาเชื่อมต่อก่อให้เกิดการเห็น ตาเชื่อมต่อกับสิ่งที่เห็นเรียกว่ารูปารมณ์ ก็คือรูป หูเชื่อมต่อกับเสียง ตอนนี้เราก็ได้ยิน คำว่าเราคือใคร ตรงนี้ก็ทำให้ผู้ฟังงงอีก เราตรงนี้ก็คือจิตนั่นแหละ เราคือจิต ก็คือรับรู้ความจริงนี้ทางอายตนะทั้งหก ซึ่งการรับรู้นั้นต้องอาศัยเครื่องมือ ก็คืออาการรู้ อาการรู้ รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะนั้นมีความซับซ้อนนิดหน่อย แต่ว่าให้เปิดจิตรับฟัง ก็จะเห็นได้ว่าความซับซ้อนนี้ไม่ยากเกินความประจักษ์แจ้งหรือเข้าใจได้ ก็เพราะว่า <coughs> ความไม่รู้ตั้งต้นที่จิต จิตนั้นเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์หมดจดอยู่ แต่ไม่รู้ธรรมธาตุแห่งตน จึงสร้างเครื่องมือที่ว่าก็คือนามธาตุรูปธาตุ ทีนี้ย้อนกลับไปว่าจิตนั้นไม่รู้ธรรมธาตุแห่งตน นั่นคืออะไร นั่นก็คืออวิชชา จิตมีอวิชชา ตอนนี้ก็เหมือนเจ้าชายยังไม่รู้วิชาการต่างๆ ก็ชื่อว่าเจ้าชายนั้นก็ยังเป็นคน จะเรียกภาษาเราก็คือคนโง่อยู่ เรียกให้ตรงๆ เจ้าชายยังโง่อยู่ เจ้าชายก็ออกแสวงหาวิชา แต่เมื่อไหร่เจ้าชายนั้นเรียนรู้ได้จบครบถ้วนแล้ว เจ้าชายนั้นก็เป็นผู้มีวิชา ก่อนหน้านั้นเจ้าชายมีอวิชชา จึงต้องออกแสวงหาความรู้ แต่บัดนี้เจ้าชายเต็มด้วยองค์ความรู้ทั้งหมด พร้อมที่จะปกครองบ้านเมือง สืบทอดราชบัลลังก์ เพื่อที่จะให้ ประชาราษฎร์ได้พ้นจากความทุกข์หรือปัญหาต่างๆ เพราะเจ้าชายนั้นได้มีวิชาความรู้ต่างๆแล้ว ดังนั้นจะเห็นได้ว่าจิตนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อออกจากบ้านก็คือจิตเอง มาเรียนรู้ในนามธาตุรูปธาตุ เรียนรู้จนเห็นว่ามันมีอยู่แค่นี้เองหรือ เรียนรู้ก็เรียนรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีแต่ปรากฏการณ์แห่งธรรม เพราะมีเหตุปัจจัย มีเหตุปัจจัยก็เกิดทางตาคือการเห็น ทางหูก็คือการได้ยิน ทางจมูกรู้กลิ่น ทางลิ้นรู้รส ทางกายรู้สัมผัส ทางใจรู้นึกคิด ทั้งหมดเจ้าชายก็เรียนรู้ว่ามันมีอยู่แค่นี้เองหรือ ก็ยังไม่จบวิชา จบวิชาเมื่อไหร่ ก็คือต้องกลับไปบริหารบ้านเมือง จบวิชาเมื่อไหร่ก็คือกลับไปสู่ที่เดิม เจ้าชายก็ต้องลองวิชา ถึงแม้ว่าอาจารย์บอกว่าเรียนจบแล้ว ได้รับปริญญาแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าวิชานี้จะใช้ได้จริงไหม ก็ต้องกลับไปใช้วิชาที่บ้านเมืองของตน ใช้วิชาทั้งสิ้นที่บ้านเมืองของตน เพราะนั้นจิตนี้ก็เหมือนกัน จะรู้ได้อย่างไรว่าเรียนรู้จบแล้ว ต้องกลับคืนสู่ธรรมธาตุแห่งตน เมื่อกลับคืนสู่ธรรมธาตุแห่งตนก็คือกลับคืนสู่บ้าน คือความไม่มีไม่เป็นนั้น เมื่อจิตกลับคืนสู่บ้านแล้ว ก็ถ่องแท้ในความรู้ทั้งหมดเต็มหัวใจขึ้นมา ว่าแท้จริงความรู้ที่แสวงหา ต้องกลับคืนมาที่บ้านเท่านั้น จึงจะสมบูรณ์แห่งวิชาทั้งหมด วิชาที่เรียนรู้ออกไปข้างนอก ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ยังไม่จบ เพราะเรียนรู้แค่สังขารทั้งหลาย ต้องกลับคืนสู่บ้านอันเป็นธรรมธาตุตั้งต้นแห่งตน ธรรมธาตุตั้งต้นแห่งธรรม กลับคืนสู่ ธาตุแห่งกำเนิด ก็คือสิ่งทั้งหลายถ้าไม่มีจิตก็เกิดขึ้นไม่ได้ ปรากฏไม่ได้ จะเรียกว่าไม่มีจิต ธรรมทั้งหลายก็หมดสิทธิ์ที่จะเกิด เพราะมีจิต ธรรมทั้งหลายจึงเกิดปรากฏขึ้นมา ดังนั้นเมื่อจิตกลับคืนสู่จิตเอง เห็นความจริงแห่งธรรม ว่าธรรมทั้งหลายปรากฏหรือผุดขึ้น จากจิตทั้งสิ้น จิตนั้นเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่มีไม่เป็นอะไรสักอย่าง เมื่อจิตกลับคืนสู่บ้านก็รู้แจ้งประจักษ์เต็มหัวใจว่าแท้จริงก็มีอยู่แค่นี้ แค่นี้ก็คือธรรมที่เป็นธาตุตั้งต้นก็คือจิต มีความเป็นอยู่เช่นนั้น เรียกว่าเป็นเช่นนั้น คือเป็นอย่างอื่นไม่ได้ มีความว่างเปล่า ไม่มีอะไรไปทำให้เป็นอย่างอื่นได้ ยังให้เกิดไม่ได้ ยังให้สลายไปไม่ได้ จิตนั้นก็เป็นความจริงที่เป็นอยู่เช่นนั้น แล้วอาการทั้งหลายที่ปรากฏได้ เพราะมีปัจจัย ก็คือปรากฏที่จิตนั้น ธรรมทั้งหลายคือนามธาตุรูปธาตุนั้น ก็เป็นอยู่เช่นนั้น มีเหตุปัจจัยก็เกิด หมดเหตุปัจจัยก็ดับ ไม่มีเหตุปัจจัย ธรรมทั้งหลายก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะนั้นเหตุปัจจัยที่สำคัญยังให้เกิดธรรมทั้งหลายก็คืออวิชชา เมื่อกลับคืนสู่ธรรมธาตุแห่งตน ก็เห็นว่าอวิชชาเป็นตัวสร้างเรื่องทั้งสิ้น อวิชชาเป็นเหตุปัจจัยให้เกิด เพราะนั้นนามธาตุรูปธาตุนั้นเป็นธรรมที่เกิด นามธาตุรูปธาตุนั้นเป็นทุกข์เพราะมีการเกิด นามธาตุรูปธาตุนั้นเป็นวัฏฏะ เพราะเกิดแล้วก็ดับสลายไป แล้วก็เกิดใหม่ เรียกว่าเป็นวัฏฏะ นี่คือวัฏฏะ นี่คือการเกิด นี่คือทุกข์ เป็นความจริงที่เป็นอยู่เช่นนั้น เรียกว่าความจริงแห่งสมมุติ สมมุติสัจจะ อย่างไรเสียซึ่งเป็นความจริงก็ยังเป็นสิ่งสมมุติ ปรากฏขึ้นได้ สลายไปได้ เป็นความจริงไม่หลุดพ้น เป็นความจริงที่วนเวียน เป็นความจริงที่ทุกข์ เป็นทุกข์ เป็นความจริงที่เป็นวัฏฏะ เป็นความจริงที่เป็นการเกิด นี่คือเป็นความจริงชื่อว่าสมมุติสัจจะ ส่วนความจริงตั้งต้นเรียกว่าความจริงคงที่ ความจริงที่ไม่แปรผันเป็นอื่น เป็นความจริงที่พ้นจากการเกิด พ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ จึงชื่อว่าวิมุตติสัจจะ เพราะนั้นจิตได้เรียนรู้ความจริงเต็มหัวใจว่าความจริงหนึ่งคือเป็นความจริงที่เป็นความพ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิด กับความจริงที่เป็นสมมุติ เป็นทุกข์ เป็นวัฏฏะ เป็นการเกิด ซึ่งความจริงทั้งหมดนี้จะเอาอย่างไร จะปฏิเสธอย่างไรก็ไม่ได้ เพราะนั้นที่เกิดได้ดับได้เพราะมีปัจจัย ก็ยอมรับความจริงนี้ว่าเป็นจริงอยู่ แต่ไม่ถือครอง ไม่เป็นเจ้าของ ความจริงที่พ้นจากทุกข์ ก็คือพ้นจากสมมุตินั้น ซึ่งเป็นวิมุตติสัจจะ ก็เป็นความจริงอยู่เช่นนั้น ก็ไปถือครองเป็นเจ้าของด้วยไม่ได้ เพราะนั้นความจริงทั้งหมดทั้งเป็นสมมุติและเป็นวิมุตติ เป็นความจริงที่ได้เรียนรู้จบครบถ้วน สมบูรณ์ในการศึกษา จิตนี้เมื่อสมบูรณ์ในการศึกษาก็ประกาศความเป็นอิสระ ยุติการศึกษา ยุติการเรียนรู้ เพราะได้เรียนรู้เต็มหัวใจ เปรียบเหมือนเจ้าชายเมื่อกลับคืนสู่บ้านเมือง ก็ใช้วิชาทั้งหมด เป็นการลองวิชา เป็นการใช้วิชา เมื่อใช้วิชาได้จนสมบูรณ์ ก็ถือว่าเป็นเจ้าชายที่สมบูรณ์แห่งความรู้ทั้งสิ้น ไม่มีผู้ใดใครเทียบเทียม จึงเป็นใหญ่ จึงเป็นอิสระแห่งตน ไม่มีข้าศึก ไม่มีอริ ข้าศึกใดๆ เบียดเบียนบีฑา เป็นผู้พ้นจากข้าศึกทั้งหลาย เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองได้อย่างปกติสุข เป็นอิสระแห่งการครอบงำย่ำยีของข้าศึกทั้งหลาย นั้นชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์พร้อม เป็นผู้บริบูรณ์พร้อมแห่งธรรมทั้งหลาย ก็เช่นเดียวกับจิต เมื่อกลับคืนสู่บ้าน ก็เต็มหัวใจในธรรม แล้วไม่ออกนอกบ้านเพื่อเรียนรู้อีกแล้ว เพราะวิชาที่เรียนรู้ได้จบสิ้นแล้ว จบสิ้นการศึกษา จบสิ้นการเรียนรู้ เป็นการยุติแห่งธรรมทั้งสิ้น มีความสมบูรณ์แห่งองค์ความรู้ เป็นความบริบูรณ์เต็มหัวใจแห่งธรรม เป็นความบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดถึงที่สุด ก็ยุติการศึกษา เติมองค์ความรู้ให้กับจิต เพื่อยังจิตให้หลุดพ้นจากวัฏฏะ จากทุกข์ จากการเกิด เป็นที่สุดจบแห่งธรรมทั้งหลาย ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด พร้อมด้วยองค์ความรู้อันยิ่งยวด รวมเป็นหนึ่งที่แก่นแก่นธาตุแห่งต้นองค์ความรู้ แผ่ออกไปให้ไพศาล สำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาล มหาอนันตจักรวาล ที่ยังมืดมิดมืดบอดด้วยอำนาจของอวิชชา จงแจ้งประจักษ์แห่งธรรมธาตุตน ซึ่งเป็นความบริสุทธิ์หมดจดอยู่แล้ว กลับคืนสู่บ้าน ซึ่งเป็นที่รอดปลอดภัยจากข้าศึกทั้งหลาย จากความทุกข์ทั้งปวง จากวัฏฏะ จากการเกิดทั้งหมด เป็นการยุติ เป็นการสุดจบอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ บริสุทธิ์ อย่างยิ่งยวด ด้วยกันทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณด้วยเทอญ